แล้วสำหรับโฉม G02 LCI เนี่ย ก็มีความอัปเกรดขึ้นไปกว่าตอนที่ออกมาเป็น G02 โฉมแรกไฟหน้า Adaptive LED มีความอัจฉริยะนะ ฉายได้ไกลเกินกว่าครึ่งกิโลเมตร แล้วมันเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง มันเลี้ยวตามให้หมด หลังคาแก้วพาโนคือใหญ่มาก บานใหญ่ไปจนถึงด้านหลัง กล้อง 360 แบบเลิศเลิศวิ่ง10,000ประหยัดล้านหนึ่ง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall นะคะ ทั้งที่ชมอยู่ทาง Facebook นะ 300,000 กว่าท่านนะคะ รวมถึงท่านที่จะได้ไปชมต่อใน YouTube อีก 100,000 กว่าท่านนะคะ คิดถึงกันบ้างไหมคะ กับเหน่งเน่งเองค่ะธิดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall แหมเน่งไม่ได้ไลฟ์สดมานานมากแบบมากเวอร์คือย้ายมาโชว์รูมใหม่เนี่ยเรียกได้ว่ามาไลฟ์ไม่เกิน 1-2 ครั้งนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเคลียร์งานเริ่มลงตัวแล้ว จะกลับมาเจอกับท่านผู้ชมเป็นประจำดีไหมนะ มีใครคิดถึงเราบ้างไหมนะเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้ได้ยอดวิวเยอะได้ยอดแชร์เยอะ มีคนเม้นต์มาคุยกับเราเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ตั้งใจเคลียร์ตารางเวลานะคะ มาเจอกับทุกคนบ่อยๆ แบบทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงบ่าย ประมาณนี้ดีไหม นะคะไลฟ์นี้เนี่ยเป็นไลฟ์แบบสดๆร้อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูมใหม่ของ Benz Motor Mall ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะอ่ะเดี๋ยวแอบพาทุกคนนะคะไปดูนิดนึงนะว่า นี่คือถนนเกษตรนวมินทร์ของเรานะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยโชว์รูมรถมากมายเลยนะแอบพามาส่องฝั่งตรงข้ามกันสักนิดนึงค่ะ ตรงข้ามของเราเนี่ยก็คือ Honda นะคะ ข้างๆเราเนี่ยคือโชว์รูม Ford แล้วตลอดเส้นมาเนี่ยก็มีโชว์รูมรถหรู นำเข้าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ Benz Motor Mall ก็อยู่ตรงต่อหม้อที่ 77 นะ หน้าร้านมองไปเนี่ยเห็นที่ 77 เลยนะคะ เรามีทั้งรถ Benz BM มือ 2 นะคะมินิเอาผาดเวลไฟรถตู้ใดๆ รวมทั้งศูนย์บริการซ่อมนะคะMercedes-Benz แล้วก็มีศูนย์ Car Detailing ใครที่จะเอารถมาเคลือบแก้วฟอกเบาะดูดฝุ่น ก็คือครบวงจรครบจบในที่เดียวเลย และช่วงปลายปีนี้เนี่ยเราก็จะเปิดธุรกิจ Car Detailing นะคะ ประกัน Body Paint ด้วย เรียกได้ว่าจะครบจบสำหรับทุกท่านมากกว่าเดิมอีกนะคะ หลายคนบอกคุณเน้งจั่วหัวมาเป็น X4 ไม่เริ่มสักทีอ่ะเริ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเจาะลึก X4 คันสวยคันนี้ BMW X4 เนี่ยบอกเลยว่าลงตัวนะคะ ขายดีอารมณ์เดียวกับ GLC Coupe นะคะ ถามว่าทำไม คือคุณเคยรักพี่เสียดายน้องไหมในชีวิตเนี่ย ถ้าใครเคยรักพี่เสียดายน้องเนี่ยช่วยกด1มาให้หน่อยนะคะ คือเราก็อยากได้รถ SUV เพราะเราเนี่ยมี moment ลุยเมืองไทยของเราเนี่ยเดี๋ยวก็น้ำท่วม เดี๋ยวก็ฝนตกนะ เดี๋ยวก็น้ำรอระบาย เพราะฉะนั้นเนี่ย รถ SUV เป็นอะไรที่ work มากกับการใช้ชีวิตในประเทศไทย แต่ในใจเราเนี่ยมันก็เสียดายน้องคือเราก็อยากได้รถสปอร์ตอะคือหัวใจเรามาเรียกร้องอะให้ทำยังไงนะคะคำตอบก็คือปั๊บครบจบที่ X4 ใหม่ G02 LCI แบบคันนี้นั่นเองนะคะ น้องลงตัวยังไงเดี๋ยวจะพาชมรอบคันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอารอบนึงก่อนนะคะ X4 เนี่ยเขาเป็น SUV นะคะจาก BMW นะคะที่เอาไปผนวกกับความสปอร์ต coupe นะ ให้ดู silhouette ของตัวน้องก่อน คือมันทั้งแมน มันทั้งสปอร์ต มันทั้งหรู ทุกอย่างเนี้ยครบจบในคันเดียว พาดูรอบๆด้านหลังก่อน บั้นท้ายเนี่ยคือเอกลักษณ์ของน้องเลย นะคะ ว่ามีความโค้งมน ปลายตัดนิดนึงนะคะ โดดเด่นทุกมุมมอง detail เนี่ยคือแน่น แล้วสำหรับโฉม G02 LCI เนี่ยก็มีความอัปเกรดขึ้นไปกว่าตอนที่ออกมาเป็น G02 โฉมแรกเนี่ยนะคะ หลายจุดด้วยกัน คราวนี้เราจะมาเจาะกันเลยนะคะ ภายใต้เส้นสายที่ดูบึกบึนนั้นเนี่ยนะคะ มาถึงไฟหน้านะคะ ที่เป็นไฟหน้า Adaptive LED มีความอัจฉริยะนะ ใครที่ใช้ ต่างจังหวัดใดๆนะคะชอจะชอบมาก คือไม่ต้องเอาชีวิตไปฝากไว้กับไฟถนนประเทศไทยอะเอางี้แล้วกัน ฉายได้ไกลเกินกว่าครึ่งกิโลเมตร แล้วมันเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง มันเลี้ยวตามให้หมด เราเร่งความเร็วมันปรับองศาลง เราชะลอมันปรับองศาขึ้น คือมันชิลมากอะขับแล้วมัน worry free มันไม่ต้องห่วงนะคะ นอกจากนั้น ตัวด้านหน้าเราจะเห็นความยกระดับจากตัวก่อน LCI อย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวหน้ากระจังนะคะ รูปไตคู่คือต้องไตนะ ไม่ไตก็คือไม่ใช่ BM นะ อย่างที่อีลอน มัสเนี่ยเขาเคยโพสต์ใน X ว่าเขาจะ take over BM เขาอยากได้กระจังหน้ารูปไตแบบเดิมกลับมานะคะ อันนี้ก็ไตแหละแต่ไตใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี grille จะเห็นเนาะว่า design language ของ BM กับ Benz เนี่ยเขาจะแตกต่างกันเลย คือ BM เขาจะบุกเขาเรียกอะไร บึกบึนดุดันนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องหน้าที่แอบซ่อนอยู่ ระหว่างไตแบบนี้ด้วย คือชอบอะชอบเวลาที่ option มันดูล้ำ เสร็จปุ๊บกันชนหน้าของเราเนี่ย นะคะ คือมีความล้ำมากๆ มีแบบตัดสี two-tone ขาวดำมีเส้นสายขยึกขยักเต็มไปหมดนะคะ คือดูปุ๊บรู้เลยเป็นโฉมใหม่ LCI นะคะ แล้วโฉมใหม่ LCI เนี่ยในศูนย์เขาก็ขึ้นราคาไปจากตัวก่อน LCI ขึ้นเป็น 4 ล้านกว่าๆอีกด้วย แล้วเนงไม่อยากจะบอกเลยนะ คันนี้สภาพอย่างกับป้ายแดงอย่างที่ทุกคนเห็นกัน วิ่งมาแค่ 18,000 โลเท่านั้น ประหยัดไปเท่าไหร่ 1 ล้านบาททุกคน รถเหมือนกันอ่ะ สภาพก็ป้ายแดงอ่ะ ประหยัด 1 ล้าน โอ้โห เอาไปเที่ยวทริปสกี ยุโรปหรือนิเซโกะได้ทั้งครอบครัว 2ทริปอ่ะ work work มากนะคะอ่ะดูที่ล้อแม็กนะคะ พอ LCI เนี่ยได้ขยับขึ้นมาเป็นขอบ 20 นิ้วนะคะ ลาย multi-spoke สี two-tone ซูมที่โลโก้ M กับคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินให้นิดนึง detail นี้มันใช่อ่ะ ส่วนประกอบนี้มันได้นะคะ มันใช่ลงตัวมากๆ ถัดมาเราก็จะเห็นตัว badge ของความเป็น M Sport นะคะเน่งชอบมากเลยนะที่ตัว M Sport เนี่ยเขาจะใช้เส้นดำในการตัดแต่ง detail ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบกระจกนะคะ ด้านข้าง ขอบกระจกมองข้าง หลังคาคิ้วด้านบนนะคะ ก็จะเป็นอะซูมนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น detail แบบ High Gloss Black นะคะที่แบบดำๆนะคะ ใน 31 ท่านที่ยังอยู่เม้นมาทักทายเป็นเพื่อนกันนิดนึงนะ อันนี้เป็นไลฟ์จริงนะ ไม่ใช่ไลฟ์แห้งนะคะ รอทุกคนอยู่นะคะ ด้านข้างนะคะ ออปชันต่างๆ ก็จะมีครบนะ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Access ตัวนี้คือล็อกรถเปิดรถเข้าออกรถเนี่ยคือง่ายดายมากๆนะคะ มาถึงด้านท้ายนะคะ ถือกุญแจไว้เตะปึ้งนะคะ ฝาท้ายระบบเตะ หรือว่าจะกดแบบนี้ก็จะไฟฟ้าเปิดสวยงาม น้องวิ่งมาหมื่นกิโลพลาสติกน้องยังอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายหรือว่าที่บริเวณ scuff plate ด้านหน้า พื้นที่เก็บของใหญ่อลังนะนี่ถึงบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์ของหลาย ๆ ท่านนะคะ X4 นะคะ สปอร์ตได้ไป cafe hopping เลิศออกงานอีเวนต์เลิศพบลูกค้าได้ family ได้ คือมันได้หมดจริง ๆ นะจุดนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงนะ สายแฟชั่น สายช้อปปิ้ง สายซูเปอร์มาร์เก็ต คุณผู้ชายสาย adventure จักรยาน ใด ๆ นะคะ ถุงกอล์ฟไม้เทนนิส คือมันลงตัวหมดในฝาท้ายไฟฟ้าแห่งนี้นะคะ แล้วด้านท้ายของ LCI ยังได้ไฟท้ายสองฝั่งแบบอัปเกรดนะ เป็นไฟท้าย 3 มิติ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมบนนิดนึงทุกคน อันนี้คือก้นเนาะท้ายรถ มันเป็นปื๊บออกมาแบบนี้ ล้ำจริง นะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ เป็นชุดแต่ง M Aerodynamics ล้ำมาก มีความ sporty มีความแบบ robotic นะคะ ปลายท่อทรงเหลี่ยมสีดำนะ เสริมกันกับ diffuser ด้านท้ายที่แบบดำเงาคือหล่อสุดอะนะคะ น่าเป็นเจ้าของเวอร์ ใครจะไปเชื่อ วิ่งหมื่นโลถูกไปล้านหนึ่งนะคะ มา เข้าออกรถง่ายๆนะ นึกภาพกุญแจอยู่ในกระเป๋าเรา แล้วก็แตะแบบนี้สวยๆ เปิดได้เลย นี่นะคะ โอ้โห เข้าไปภายในนะคะ ยิ่งใช่ทุกคน X4 คันนี้มาพร้อมกับหนังนะคะ รุ่นใหม่ของ BM นะคะ หนัง Vernasca สี Tacora Red นะคะ เป็นสีแดงที่ไม่เหมือนแดงใน generation ก่อนของ BM เป็นแดงที่ออกเข้มๆ แต่ยังไม่เข้มเท่า Flamenco Red ของ Benz นะคะ เป็นแดงที่แบบเฮ้ยดูไม่เบื่อ แล้วไม่ได้ดูวัยรุ่นเกิน ไม่ได้ดูแบบจี๊ดจ๊าดเกินนะ ดูแล้วแบบค่อนข้าง timeless เลยทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าใหม่มาก สติกเกอร์ยังอยู่หมดนะคะ แล้ว X4 คันเท่านี้ ไซส์กำลังดี compact แต่ออปชันนี่อัดแน่นอย่างกับ X7 ทุกคน คือออปชันคือแน่นเวอร์ ถามว่าแบบอะไรที่ได้ใช้เนี่ยมีหมดนะ แทบไม่มีอะไรที่ไม่มีเลย มาเจาะกันที่ภายในนะคะ คือบอกเลย X4 งบ 3 ล้านให้ออปชันอย่างกับ X7 คือถามว่าอะไรที่ต้องใช้แล้วไม่มีบ้าง คือไม่มีนะ คือครบหมดเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวแดชบอร์ดตัวใหม่นะคะ ซึ่งแดชบอร์ดตัวใหม่เนี้ยเน้นว่ามันมีความ clean นะ คือแต่ก่อนอะปุ่มสตาร์ทมันก็จะอยู่ข้างบนถูกไหม แล้วอะไรมันก็จะแยกๆกันนะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยคือมันครบจบอยู่ใน boundary สี่เหลี่ยมนี้ ไม่ต้องไปหาที่อื่นง่ายดีนะคะ เวลาเราสตาร์ทเนี่ยเราก็เหยียบเบรกค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท ก็จะได้ยินเสียงหึ่มๆของเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ซึ่งตอนนี้นะอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะ เกิดกระแสตีกลับอย่างรุนแรงเนาะสำหรับรถ EV นะคะ แล้วก็รถดีเซลนะคะนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซล 2,000 ซีซีนะคะ 190 ม้า เสถียรพื้นฐาน ใช้ยาว ราคาไม่ตกเยอะเท่า EV ซ่อมง่ายนะคะ BSI ยาว warranty ยาวนะคะ แล้ว BMW ก็ไว้วางใจได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถึงจะบอกว่าเนาะนะคะ ความนิยมในรถสันดาปและเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็ดีมาตลอดนะ ไม่เคยแผ่วเลยอ่ะเรามาดูกันที่ออปชันต่างๆกันบ้างนะคะอ่ะซูมให้ดูออปชันต่างๆกันสักนิดนึงนะคะ นะคะ เริ่มต้นที่ตัวพวงมาลัยนะคะ M Sport ก่อนเลยนะคะ กับพวงมาลัย 3 ก้าน โอ้โห โลโก้ M บนพื้น background สีดำนี่มันใช่เลยนะคะ บวกลบเกียร์ Tiptronic มันเหมือนปีกแบทแมน มัน ถึงแม้ว่าเอาจริงเนาะชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็มีแบบเรียกได้ว่าส่วนน้อยนะคะ ท่านที่ใช้ฟังก์ชันเกียร์ Tiptronic เป็นประจำ แต่การที่มันมีไว้เนี่ยมันเป็นการ empower ผู้ขับขี่อย่างเราค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันสามารถที่จะให้ feeling ที่เราจะแบบ เหมือนคอนเซปต์ของ BMW เนาะคือ joy is BMW อ่ะคือขับสนุกอ่ะนะคะมี feeling ของการเปลี่ยนเกียร์ได้นะคะ แล้วพวงมาลัยสวยก็มีชัยไปกว่าครึ่ง คือมันยังด้านสนิทเหมือนรถใหม่เลย คุณคือประเด็นหนึ่งเลยนะ ที่เราจะไปดูว่ารถคันนั้นเนี่ยมันใช้เยอะมันช้ำไหมหรือไม่ช้ำเนี่ยคือพวงมาลัยเงาหรือด้าน เพราะมันเป็นจุดที่หลอกกันยากนะคะ ซึ่งจุดเนี้ยคือด้านสนิทแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนรถใหม่นะคะ แล้วอ่ะกลับมาที่ออปชันนะโมเรื่องออปชันมาเยอะละ ตั้งแต่บนลงล่างอะ่ะมีทั้งหมดที่คุณอยากได้ ตั้งแต่หลังคาแก้ว pano roof อ่ะปิดให้ดูนิดนึง นี่คือเปิดไว้ไม่ใช่อะไรนะ เห่อไฟใหม่นะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยคุณนึกภาพที่โชว์รูมเก่าเนี่ยเราต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนนะ มืดบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะไลท์ไม่ได้นี่ค่ะ แอบแอบให้ดูนิดนึงนะคะ ไฟตัวบาริซอลของเรา สวยงามเลิศนะช่วยกดไลค์ให้บาริซอลของเราสักนิดนึง เสร็จปุ๊บ หลังคาแก้ว pano คือใหญ่มาก บานใหญ่ไปจนถึงด้านหลังอะ่ะ คือ feeling มันได้ ไม่ว่าคุณจะขับไปต่างจังหวัดแบบชิลๆพริ้วๆ แล้วแบบขึ้นไปมองภูเขาลำเนาไพร หรือขับไปในป่าคอนกรีตนะ ชมวิวเมืองตอนกลางคืนก็ล้วนแล้วแต่ฟินทั้งหมด ใครที่ยังไม่เคยใช้รถของหลังคาแก้วต้องบอกว่าต้องลอง แล้วจะ happy เวอร์ลงมานะคะในส่วนของ BMW Live Cockpit นะคะ จอใหญ่ 10.25 นิ้วนะคะ ใหญ่มาก จอนี้เนี่ยมันต่อกับอินเทอร์เน็ตค่ะคุณ ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น traffic นะ ข้อมูลการจราจร Navigator เนี่ยมันจะอัปเดต real time ให้กับเรานะคะ ก็จะสามารถปรับแต่งหน้าจอมีตรงมีธีมมีอะไรได้มากมายเลยนะคะก็เป็นจอใหญ่สิ่งที่ดูเหมือนเข็มนะก็ไม่ใช่เข็มนะคะเขาก็ทำให้คน gen อย่างเราขึ้นไปเนี่ยเขาชินนะคะอย่างเราจะชินกับการดูเข็มเนาะเพราะฉะนั้นเขายังให้อารมณ์แบบมีเข็มอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีเข็มอีกแล้วนะคะ หน้าจอนะคะใหญ่เวอร์นะคะ 12 นิ้วกว่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น touch screen แล้วดีมากคือมี interface ภาษาไทยด้วยนะคะ ก็จะใช้ง่ายนะคะเนี่ยเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเราอยู่เขตแขวงจระเข้บัว เขาก็จะมีอุณหภูมิพยากรณ์อากาศ มีบอกข่าวจำคุกเจ้าของร่วมอะไรเนี่ย นะคะ แล้วก็ มีแผนที่เข็มทิศนะข้อมูลรถ service การจราจรนะต่างๆนะคะ คือครบมากนะคะ การตั้งค่าต่างๆนะคะ Screen Mirroring นะคะ Bluetooth Audio Apple CarPlay Android Auto อะไรก็ตามที่มันลิงก์กับตัวเราเนี่ยก็คือทำได้หมดนะคะ รวมทั้ง option แบบนะ นี่ กล้อง 360 แบบเลิศเลิศรอบคันนะคะ ก็มีมาให้ครบครบ Entertainment นะคะ อย่าง Harman Kardon เนี่ย ก็ฟินเวอร์ทุกคนนะคะ ใครที่ชอบฟังเพลงนะ ในพอดคาสต์ของตัวเองนะคะแล้วแบบให้มันออกที่รถแล้วมันใช่อะแบบ ฟินมาก คือคุณลองนึกภาพนะ เราอะใช้ชีวิตอยู่บนรถวันหนึ่งอะกี่ชั่วโมงใช่ไหมบางคนอะ เช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงอะเป็นอย่างน้อย วันละ 2 ชั่วโมง เดือนละ 60 ชั่วโมงนะคะ คุณไม่น้อยนะแล้วระหว่างนั่งแบบไม่ฟินกับนั่งแบบฟินอะแบบไหนมันจะ work กว่า ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแสดงความรักกับตัวเองนะ ด้วยการมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับตัวเองอีกวันละ 2 ชั่วโมงนี่คือมันใช่มากๆ แล้วก็คุณจะมาขอบคุณเองนะที่เชียร์นะจะบอกให้อ่ะนอกจากความสวยอ่ะลืมบอกไปเรื่องของ ambient light นะคะ ตอนนี้จะเห็นนะ คือตอนนี้เนื่องจากเป็นกลางวัน เราจะเห็นน้องไม่ค่อยชัด แต่น้องพยายามกระพริบเรียกความสนใจเต็มที่แบบ ฉันอยู่ตรงนี้โปรดพูดถึงฉันหน่อย อ่ะ ได้จ้ะน้องก็คือ ambient light นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมี option อื่นๆนะที่ไม่ได้พูดถึงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น driving assist นะ blind spot assist นะคะ ถอยหลังเนี่ยมันจะระวังให้เรามีรถตัดหลังไหมมีหมาตัดหลังไหมเบรกอัตโนมัติ คือแบบครบอะนะคะ Lane change assist แบบว่าเวลาเราเปลี่ยนเลนแล้วเหมือนเราขับแล้วมันไหลมันจะตึงตึงอะไรอย่างเงี้ย ความปลอดภัยนี่คือแน่นนะคะ มาอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนจะถามบ่อยมากที่สุดคำถามหนึ่งเลยนะ ก็คือ เฮ้ย คุณเน้งรถ SUV Coupe นั่งหลังได้จริงอัพเปล่า เน้งก็ต้องบอกว่า มันอยู่ที่ว่ามันหมายถึงตัวไหนด้วยค่ะคุณ แล้วอยู่ที่ว่าเราคาดหวังความสบายเลเวลไหนด้วยนะคะ มาเรามาคุยกันเรื่องนี้นะ คือหลาย ๆ คนอาจจะเคยนั่งแบบ SUV Coupe รุ่นเก่า ๆ อย่างเช่น X6 X6 ตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะแบบโหคุณเน้ง หลังคามันเตี้ยไปไหมนู่นนี่นั่นเนาะ แต่จะบอกว่าหลัง ๆ มาเนี่ยเขาก็จะปรับให้ความสบายของแถวหลังเนี่ยมันอยู่ในเลเวลที่ดีนะคะ อย่างเช่นเน้งเนี่ยสูง 165 นะ ก็ไม่ได้เตี้ยมากนะ เมื่อเทียบกับมาตรฐานหญิงไทยนะคะ ทีนี้ก็ยังเหลือเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นคุณผู้ชายตัวใหญ่ก็อาจจะใกล้เคียงพอดีนะคะ หรือ legroom ของเน้งก็เรียกว่าได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าข้างหลังเนี่ย ถ้าเรา เอาแบบกลางๆเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าสบายเรียกว่าดีเลยแหละแต่ถ้าสมมติท่านที่นั่งข้างหลังอาจจะแบบตัวสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าขายาวมากอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าอาจจะรู้สึกเป็นพิเศษว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยนี่แต่ถ้าถามว่าโดยเฉลี่ยทั่วๆไปนึกว่าอยู่ในระดับที่รับได้นะ นอกจากนั้นใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะคาร์ซีทต่างๆก็สามารถใส่ได้สบายเลยแหละแล้วก็ นะคะพับเบาะแล้วก็ ใส่ตัว กระเป๋านะคะใดๆเวลาเราจะเดินทางเนี่ยนะคะพับเบาะแล้วก็วางกระเป๋าคู่กันเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะเป็นแบบ 40-20 นะซูมให้ทุกคนดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ทุกคน มัน work มันใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เพื่อนๆทั้งหลายคนนะคะก็อยู่ในวัยมีลูกเล็กกันทั้งนั้นเลยนะคะคือ30กว่าเนาะเป็นคำถามที่โดนเพื่อนถามคือบ่อยมากแบบ เฮ้ยเรามีลูกแล้วอะเธอแล้วแบบแต่เราเนี่ยยังอยากได้รถที่สปอร์ตและยังซิ่งได้อยู่เธอแนะนำตัวไหนนะเนงก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยฉันแนะนำบ่อยที่สุดนะรุ่นหนึ่งก็คือ X4 กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ GLC Coupe ซึ่งมันเป็น compatible model ของ Benz กับ BM นะคะซึ่งฉันก็ใช้เองจากเพื่อนแบบนี้เลยนะคะ work นะทุกกรณีนะคะทั้งหมดนี้ในงบแค่ 3.09 ล้านบาท วิ่ง10,000ประหยัดล้านหนึ่งคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะต้องที่นี้เลย Benz MOTOR MALL นะทุกคน เพราะฉะนั้นค่ะคันนี้นะคะใครมีคำถามเม้น inbox นะคะมาได้เลยหรือว่าจะส่งคำถามมาที่ Line Official ได้เลยนะคะมีทีมงานที่ปรึกษาการขายคอยยินดีให้ข้อมูลอยู่ตลอดนะคะ